โอ้ โอ้ย น้องนี่ ตัวไหน สามพันกับคุมครับพี่น้องคุณโอ้ย จีหอยครับพี่น้อง วันนี้มาเคลียร์ เคลียร์น้องสากันครับ เคลียร์น้องสาเตรียมไปสูบ วันอาทิตย์ครับ หลังเห็ด หน้าแรงเนาะครับ หลังเห็ดหน้าปัง ผักกระเฉียดหลายแห้งครับผมพี่น้อง มาเคลียร์สาออกกันครับ มื้อนี้บ่ได้กินดอกปลาครับมีแต่ผักกระเฉียดทุน ผักกระเฉียดหนาแห้งครับผมพี่น้อง
เอาแต่แม่เขาได้
ให้ไฟ ตอนนี้ ในกระเป๋าเนี่ย
ขาเงินใส่ประจาน เอามาดมเลยจ้ะ
โอ้ยอยู่แล้วผมว่า ซ่อมรถอย่างเดียว เหมาะดีครับ หมออยู่แต่
เอาคืนคักๆรถปีน่ะอยู่ดอกมันสิบ่ได้ต้นคักบ่ได้ดอก
โอ้ที่มันหลายหลาย
แม่เอาบ่งรถ บ่ได้ซ้ำยางนี่เลยตัวนึง กำลังเสียวขึ้นมา ตำหมกหมกมามันเว้ยตาย
เอาแหจี้หน้าบ้านเอาน้ำไผ่
เฮ็ดแหหักเลยกูว่าเจ้าหักแล้วเดียวบ่
เข้ามาแล้วสิดีไม่ว่า
ปลาดุกตัวนี้เป็น
หัวจ้า
เอาเอา
เป็น ปลาดุก
สองตัวแล้ว
โอ
ลูกพี่ลูกพี่
้
เมาเลยเด้อเมาเลยเด้อ โอ้ เมาเลย
พอดีสิซ้ำ
ได้แล้วมึงยังสาขึ้นอยู่เรียน
ซาบ่ขึ้นขึ้นสูงไข่อยู่
เอามันบวกได้ซ้ำนี่บ่ต้น
อะ
มันบวกได้ซ้ำนี่บ่
ตัน เงี้
อิหยังตัน
สองตัวได้บ่ไหลสองสามตัว
ยไร
บ่แม่นความหมายน้ำมันบวกได้ซ้ำนี่บ่
ได้
โอ้แล้วทีเงี้ยมันไหลก็ได้ดับมัน
มันสิลอยไปเรื่อยๆอยู่ดอกนะ
มันดูดบ่ขึ้นเหมือนกัน
บ่ โอ้เรือบักหลายน้ำ
ไอ้เสียงบักโจ๊กใหม่คนนี้น่ะ เดี๋ยวไม่คุ้มดีประมาณเว้ย
โอ้ยมันกำลังบ่อยู่นี่เพราะจะตายจับได้อยู่นี่เด้ตัวหนึ่งอยู่ในขู่
นี่ไม่ทำ
มันเริ่มลงแล้ว
เดี๋ยวมันจะประมาณ หักถิ่มเนาะ
ไอ้กอกระน้ำเนี่ยพี่เสี่ยง
ไอ้ประมาณเว้ย
กอกระน้ำกอกเครื่องเนี่ยใส่ขวดใหญ่นั่น แย่เขาข้างมันหนักแกเลย เฮ้ยก็เท่หรอกเราทุกมาใหม่ แกไม่ได้เหรอตั้งหลังหน้าไปน้ำแกไม่ได้ ก้อนนี้น้ำเป็นเป็นต้นตัว
แกงก็ปวดตัวมาแล้ว
ลงน้ำเรียบร้อย บ่ได้ครับลงน้ำ ลงน้ำเลย น้ำลงน้ำเนี่ย ลงมาได้หรอนี่ลงเลยนี่ว่า น้ำไหลนึง บ่มีเรื่องทางนั้นเว้ย แท่งสมองมึงเยือนพวกเธอเอ้ย ก็กระฟังเนาะ คนเกี่ยวปลานี่ก็จะต้องมองขามันน่ะ
เออก็มีโทรศัพท์ไอ้ไลฟ์สดว่ามื้อนี้ว่าเงินออก ฮะ บ่ได้ก็มีเงินเติมเน็ต
เอาจานน้ำ อันนี้ปลาโดปลาคอ
มาที่เราจะสิเมื่อ
บ่ได้เบิ่ง อ้ายก็ไม่ได้เบิ่งนาฬิกา
จะสิเมื่อจะเอาด้วย อย่าไปยังตามสบาย
ดูโอ้ โอ้ย น้องนี่ สามพันกับคุมครับพี่น้องคุณโอ้ย โอ้ย โอ้ สรุปผลงานสูบสาครับผม โอ้ย ตอนซ่อนครับทุนนี้ใหญ่ก็มูเลยครับตัวนี้ อาด นี่โลโลกลัวเลย
ไปจับปลาบ่ได้พอตัวเลย
นี่บ่ตัวไหนตัวนี้บ่ โอ้ย
บ่ได้พอตัวเลย นั่งก่อเตื้อสายยาง
สมบูรณ์อยู่จัง
นั่งก่อสายยางนะนะไหนบ่ได้กูเปล่า ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวถ่ายเพราะเนี่ยมันใหญ่กว่าหมู่ก็เลยหยิบออกมา มันใหญ่มันใหญ่นะครับได้หยิบมาเหรียญซื่อๆหยิบมาถ่ายคิวซื้อใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ตัวถ่ายแต่ของจับได้ตัวถ่าย
ตาย
มันเต็งกันตัวสุดท้าย
ตัวถ่ายแต่ของจับที่ถ่าย
แม่นดอก
เราจำซื้อมันได้เราจำซื้อมันได้
ซื้อมันซื้อมาอย่างเอา
นิกกี้นิกกี้
บาบู
ทุกคนก็ความปริโอหัวโปคนเดียว
โอ้ โอ้ย น้องนี่
ตัวไหน
สามพันกับคุมครับพี่น้องคุณโอ้ย
เอ๊ะเจ้าจับเลยอยู่นะพี่
โอ้ย
ตัวใหญ่สุดในองศาแม่
โอ้ยตายละ
ตัว
ตายไปตัวนี้ตัวงามๆตายเลยตัวใหญ่
บ่รู้จับได้ไหน
ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่องศาผม
มันก็น้ำผู้ยังได้หลายซ้ำนี่นะ
มันก็สูสีเลยเนาะ เก่งแฮงสุด
เดี๋ยวค่อยหาคนใจเย็น
ปิ้งยังสดน้ำแม่นยิบเอาบอกไปได้
ปนปน เอาหินกระเดีย
มันยากกับคุณ
นี่ครับเซียนเพิ่นครับนี่ครับเซียนเซียนกันหมด หน้าตาเซียนหมด
เออก็มีโทรศัพท์ไอ้ไหลสดว่ามื้อนี้ว่าเงินบ่ ฮะ บ่ได้ก็มีเงินเติมเน็ต
เอาจานน้ำ
มาที่น่าจะถึงเมื่อ
ไม่ได้เบิ่งไม่ได้
จะถึงเมื่อจะเอาด้วย อย่าไปงั้น ตามสบาย
ว่าจะเอายันตัวนึงเห็นว่า
เอาเมื่อบ่ดีบ่ได้บ่
ส่วนให้ส่วนเอาแต่หอยกับพ่อ
ไปน้องสาเดี๋ยว
ส่วนเอาแต่หอยกับพ่อส่วน นะครับ ผลงานการสูบสาครับ กำลังปั่นกันครับผมพี่น้อง กำลังแบ่งกันครับ ตัวงามตัวผู้คือตัวเมียคือจักวันงาม โมเมนตัวเมียโมเมนตัวเอาตัวผู้บ่ตัวผู้ก็รอ
สองตัว
ครับผมครับ ได้มัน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 ครับ เฮ็ดหยังเขาแรงไอ้อาจจะเฮ็ดหยังเขาแรงครับผม เกิดว่าเฮ็ดหยังเขาแรง
ว่าสิป่นเลยเหรอ
ปีงแห้งๆสนามครับ
แม่ปิ้งแห้งสดน้ำ
ครับครับ
ปลาตัวใหญ่ป่นกินดีกว่าตัวน้อยต้มกิน
แม่น
ครับงามงามครับมันมันมันครับมันไปมันมันครับ
ลืมแหลมเลย
บรรยากาศครับ บรรยากาศการแบ่งปลาครับปันปลา
กินบ้างทีเดียวนี่ มันก็มีประโยชน์เลย
ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ใส่นั่น นี่ตัวตาย นี่บุญไปเฮ็ดด้วยสวน
ผมเฮ็ดสวนเสือ
บ่ได้เอามาครับ
มาก